ขอบคุณค่ะ บ่ฮู้จ้าบ่ทันฝันคือกันนี่แหล้ว
ชื่อ ถามอุ๋งอิ๋งสิรู้เรื่องนี่เด้อยู่กับย่าพ่อกกโพเฮานี่เด้ เปิดให้ขึ้นไปไหว้สักการะอยู่นี่เด้ เอออาศัยเพิ่งผ้าบารมีเพิ่นทีหนึ่ง
อัน มาถามเลขหนูหนูก็บ่ฮู้แล้วจ้า
บอกรถลูกตั้งแต่ศูนย์ฮอดเก้า
ขอบคุณค่ะ
อะ ไปอาจารย์เราจะเข้าสู่พิธีการอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ก็เกินอยู่ไหนวะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว สวัสดีบ้านสวัสดีครับห้าพันคนดูห้าพัน
ลายเอ๋ย น้องนี้หักเด่นเด่นบ่เป็นได้ อายยอมอ่านคารมมาหยอกไก
ไอดอล
และยานตะวันปากหมอ นั้นมาลอ ให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวจบเพลงนี้จะเอาลงมา
ตา
เดี๋ยวโดดลงมาสัมภาษณ์
ย
หาพันกูเล่นแล้วน่ะ
หลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำอ้อยใจ เห็นหน้าว่าหักเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และย่านบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวพาลมลม สาวที่บ้านนานา ย่านว่าสิขาดลาดลม อย่ามาตีแถลงลง เกี่ยวหาหรือมาหยอกไก่ สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และยานมาตัวหัวใจ
เมืองหลายเนาะ
ให้หลงคิดน้ำลองลอง คือตัวน้องที่หลงภาวะเนี่ยยานเป็นตาคือตัวน้องที่หลงภาวะเนี่ยยานเป็นตาคือหาทางที่อันแม่เบียดที่ลงหลอกฟังใจจังเป็นอายว่าไงเอาเหลือหาทางเพื่อหาให้มาไกลเจ้าจะไว้อยู่ส่วนไกลเด้อพี่ อยากเป็นอายว่าหลายใจได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคนแจกไล่หล่นสะสายอายแม่ คงเช็ดอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่ มายามหลับตา เอินว่าคนหลายใจที่ไม่ใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งจะหานก็ มา หลบลอยใจผู้ใด มาเกี่ยวผ้าปากหวานระหาเนื้อใจ แบบใดน้อใจของอายแบบใดน้อใจของอายหลายทั้งเกี่ยวทั้งแม่หักตัวหรือว่าหักแท้ได้เนี่ยจังไม่จริงอย่าหลงซึ่งทิ้งและถ้าใจไม่มันอย่าตัวใจกันและถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่เอ อาย ขอบพระคุณค่ะ
เพลงก่อนซาวเช็คเสียงเช้าเศร้าดนตรีนะครับวันที่สิบแปดอย่าลืมนะครับวันที่สิบแปดเวลาเก้าโมงเช้าครับปล่อยสิปล่อยออกครับผมปะ กับงานเพลงน้องอุ๋งอิ๋งเพลงใหม่ล่าสุดนะครับเอิญฮักนั่งเอกน้อย อาจจะป้าเสร็จสิ้นเดี๋ยวผมส่งเดี๋ยวส่งต่อให้ป้าอีกทีหนึ่งจิ๊กเดียวครับ
สิบแปดสิบแปดไม่ลืมนะครับสิบแปด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อีหลายังไปเอาไม่ลงไม่ได้ฮะลงมาไม่ได้ เดี๋ยวโอ้ยได้เป็นอย่างหนึ่งมืดบันแล้วยิ่งใจบอกมืด ย่านย่านไปเห็นเอาเอา YouTube ก่อนเขา YouTube เร็วๆ เอาเอาทาเขาทา เขา YouTube รอ นะ เออจะเห็นลูกเจ้าของไงว่าเรื่องจริงหรือเปล่า
อ่ะ ประมาณวันที่ สิบแปด ไม่ใช่ประมาณนะกำหนดแล้วนะครับกับเพลงใหม่ล่าสุดของลูกสาวหลานะครับอุ๋งอิ๋งฝากไว้ฝากซอยเชียร์ซอยแช่ในเด้อกับงานเพลงเอิญฮัก นางเอกหน่อยนะครับเก้าโมงอ่ะช่วงนี้นะครับเปิดไฟให้จักบาทแน่บัดที่นี่อยากเห็นหน้าพี่น้องทั้งหนองแว่งพ่วงพี่น้องทั้งสีสมเด็จเออเห็นหน้าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสุปูสุคน
นะครับเจ้าหน้าที่ไม่รู้มาครบอย่างอื่นนะ
ด้านหลังนะครับของพี่น้องจะเห็นเต็นท์บูธงานของเรากับเครื่องดื่มโสมโอทีนะครับ
นะครับ อ่า
หนุ่มหล่อๆสาวสวยๆอยู่ตอนนี้เรา
ข้างหน้ายังว่างนะครับข้างหน้าก็ออกมาเลยนะครับว่างอีกนะครับผม
จะแจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละหนึ่งขวดนะครับตั้งแถวพี่น้องตั้งแถว
อ่า
ฟรีฟรี
หมดแล้วหมดเลยแต่ความความกรุณาก็คือวันนี้เราจะเปิดฝาขวดให้พร้อมนะครับดื่มเสร็จแล้วเอาไปใส่เอาไปใส่ถุงไว้เลยนะครับเอาไปใส่ถุงกินแล้วแล้วเอาไปใส่ถุงแต่กติกาก็คือเราจะแจกเฉพาะอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับต่ำกว่าสิบแปดปีเขาบ่แจกนะครับเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน
แจกฟรี พันขวด หนึ่งพันขวด เขาก็ให้ ให้โยผมเอาไปแพ็คที่แล้ว
พี่น้องดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับไปที่ร้านตู้แช่ร้านสวนผู้เป็นมีจำหน่ายขายขวดละสิบบาทนะครับแต่วันนี้เราแจกฟรีจำนวนจำกัดนะครับจำนวน
เต็มแล้วเต็มแล้วนี่ดิ
หนึ่งพัน ขวดหมดแล้วหมดเลยกับเครื่องดื่มโสมโอทีดีพงยินซิงและแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดให้ปาหนอนนะครับเพิ่มการประมาณสักสิบนาทีนะครับแล้วก็เชิญ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านประธานขึ้นบนเวทีขอบคุณครับ
ลูกสาวไปมาเอาลงมาดอก
พี่น้องครับทานเสร็จแล้วก็นายเก็บขวดให้ดีนะครับนะ ขอความกรุณานะครับเก็บขวดที่เป็นแก้วนะเก็บให้ดีนะครับผม
เดี๋ยวนั่งเขาไปที่แล้ว
นายกก็บอกว่าเก่งเนาะ เป็นอีกแล้วนายกโดนอีกแล้ว
ความฮะ อาอีลาไปแล้วครับพี่น้อง
ขอบคุณด้วยสำหรับสถานที่มันนี่นาอบต
ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มในเลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ แล้วก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลาในเด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีดันสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ